วันนี้ Tomyom ตัดผมนะคะ แล้วก็หวีผมนะคะ นะคะ อันนี้ตัดคอตัดต้นคอแล้วนะคะ ตรงนี้ตัดแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ หวีอันเนี้ยใช้ดีมากนะคะหวีผมให้หมานะคะ ครับ Odota vielä. Tämä mä vielä. เนี่ยเนาะ ขนเนี่ยเยอะเลยนะคะ ตัดให้เองนะคะ ตัดเอง การตัดต้องมีขนมล่อด้วยนะคะ Tämä mä nämme yksi. Nosta vielä. Kiitos. Odota. Odota mamma vielä. โอ้ komea หมาบางตัวตัดยากมากนะคะลำบาก Hyvä. สวัสดีครับมาม่าสวยๆ สวัสดีครับมาม่าสวยๆ โอ้ย hyvä poika เนี่ยเนาะ อันนี้มานานามิ kohta. Kohtaมานานามิ Kohta tää odota. อันนี้มันก็ลบปู สวัสดีครับสวยๆ Uudestaan. สวัสดีครับมาม่าสวยๆ Uudestaan. Ui, hyvä poika, halaa ensin. โอ้ hyvä มาม่า anna nammi. เดี๋ยวให้ขนมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วิธีตัดผมนะคะ มันก็มีหลายแบบนะคะ เนี่ยหลอกให้เขากินขนมนะคะ เพื่อตัดผมให้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หมาบางตัวนะคะ ก็ตัดยากหน่อย แต่ต้องมีเทคนิคในการเล่นกับเขานะคะ ว่าหลอกล่อยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ บางตัวเลียตัดยากมาก Odotan. โอเค เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีจ้า